ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
คุณต๋อยครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้เรื่องอาหารและยังมีเรื่องดีๆด้วย
ครับ
วันนี้มีเรื่องดีๆเรื่องอะไรมาฝาก
คุณเคยเครียดกันไหมครับ
เคยครับ
เครียดครับ
เครียด
บางโอกาส
ทุกคนเกิดมามนุษย์ต้องเคยเครียดครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะอยู่กับมันได้ยังไงล่ะ
อืม
ประเด็นคือถ้าใครเครียดแนะนำให้กินส้ม
ฮะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
ส้ม
ส้ม เพราะว่าเวลาส้มเนี่ย เราจะกินไม่มีใครกินส้มทั้งเปลือกถูกไหมฮะ
ถูก
เออ
อ่า ต้องแกะเปลือก
ใช่
อ่า
ระหว่างที่แกะเปลือกเนี่ย มันจะมีน้ำมันหอมระเหย
อืม
เข้ามา มันจะทำให้เราค่อยๆผ่อนคลาย
อ๋อ
อ๋อ
เราเคยได้ปอกส้มด้วยแบบมันมีกลิ่นแบบว่ามีกลิ่นฉุนๆขึ้นมาแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
เราสูดเข้าไป มันจะผ่อนคลาย เคยเห็นไหมครับว่าเขาเอาเปลือกส้มเนี่ยไปทำพวกเปลือกส้มโออ่ะ
อ่า
ไปทำนู่นทำนี่นั่นแหละฮะน้ำมันหอมระเหยตรงนี้จะช่วยให้เราผ่อนคลาย แล้วที่สำคัญหลังจากที่เราทานส้มแล้ว
อ๋อ
ส้มมีวิตามินอะไรฮะ
สี่
สี่
ถูกต้อง วิตามินซี ถ้าร่างกายเราได้รับวิตามินซีที่พอเพียง
อืม
เออเออ
มันจะช่วยให้สมองเนี่ยหลั่งสารสารตัวหนึ่งออกมาทำให้เราเนี่ยคลายเครียดได้
โอ้โหอันนี้เด็ดมาก
โอ้โหดีจังเลย
มันทำให้ผมรู้เลยจริงๆรู้สึกอย่างคุณจำได้หรือเปล่าไม่ทราบว่าตอนเด็กๆเลยอดีตๆแล้วเคยเห็นนะ
อืมอืมอืม
ที่เขาเอาผิวส้มมาเผาอ่ะ
อ่ะใช
อืม
อ่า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 
่
เอาผิวส้มมาเผาให้มันมีกลิ่นขึ้นมา
ให้ไม่กินให้ไม่กิน
อ่า
แสดงว่าจริงๆมันจะต้องมีตัวนี้แล้วท่านท่านสังเกตตัวท่านเองเวลาที่ท่านปอกส้มเอานิ้วเล็บเนี่ยจิกเข้าไป
อ่า
ครับ
ทุกคนไม่ว่าใครในโลกจิกจะต้องเอามาดมเล็บ
เราต้องดมเล็บ
ดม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 
ตอนใช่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 
มันมีตัวนี้ทำให้เราผ่อนคลาย
อ่าใช่
อ่า
ดีมากคุณเก่งมากเลย
โอ้เก่งมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
จริงๆเลย นี่
ปัญหา
นี่เขาดีว่าเขาเครียดไงระยะนี้เขาก็เลยเขาก็เลยเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
กินส้มบ่อยฮะ
คือเนื้อ คือไก่เขานี่มันตายหมดนะมันเออ
อ๋อ
อ่ายังไม่
มันไปจิก
ยังยัง
อ่า
ส้มกิน
ยัง
ครับอ่า
เออยังเหรอยังยังไม่ตายหมดเหรอ
ยังยังโอ้ย
ครับผมอ่า
ใกล้ใกล้หมดยัง
ยังไม่หมดครับผมอ่า
เอออ่านจดหมายเถอะอ่านจดหมายเถอะ
จดหมายนะฮะสวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครั้งแรกเมื่อสองปีก่อนที่ผมเขียนมาหาทางรายการ
อืม
ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่า
ครับ
อืม
แต่ผมจำได้ครับ
อ้าว
เออดี
ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเขียนมาผมก็ยังจนอยู่
อ้าว
อืม
แต่ตอนนี้ดิครับ
เฮ้ย
ผมยังจนหนักกว่าเดิมครับ แต่ผมมีความสุขมากนะครับ
อ๋อเหรอเหรอ
เพื่อนๆมันมักจะถามผมว่าเฮ้ย เองดูไม่เดือดร้อนเลยเองคิดอะไรของเองวะ
เออ เออจนขนาดนี้
เออ
เออผมก็มองฟ้าผมบอกว่าเฮ้ยความจนมีเสน่ห์นะเว้ย
เออ เฮ้ย
มันมีเสน่ห์ของตัวมันเอง
อืม
อืม
จนเนี่ยมันก็ไม่มีใครมายืมตังค์
อ
เออ
ฮะ
ืม
ไม่มีใครมาขอตังค์ด้วย
อืม
เออ
เพื่อนก็เลยบอกถามว่าเออใช่ไม่ต้องกลัวถูกปล้นฉกชิงวิ่งราวไม่มี
เออไม่มี
ผมบอกไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ซื้อเหล้า ไม่มีตังค์ซื้อบุหรี่
เออ อืม
ไม่มีตังค์ซื้อเบียร์แล้วก็ไม่จะเป็นคนกิดติดเหล้าติดบุหรี่
เออ
โอ้โหอันนี้ดีเว้ย
เออดี
ร่างกายสุขภาพก็ดี
อ่า
เพื่อนก็บอกเออไม่มีใครแจกการ์ดไม่มีใครเรียนเชิญไปงานโน้นงานนี้ผมบอกใช่เองเข้าใจแล้ว แล้วเสน่ห์ที่ยอดที่สุดของของความจนก็คืออะไรรู้ไหม
เออ
คือไม่มีใครชวนไปเที่ยว
เออ
เออ
ไม่มีใครชวนไปสังสรรค์ ไม่มีใครคบ
อืม
สบายใจ
อืม
ทำงานหาเช้ากินค่ำทำงานหนักๆตื่นเช้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
โอ้
นี่คือเขามองโลกในแง่บวก
ดีมากรู้ไหมแล้วทำให้ผมรู้ความจริงอะไร
เออ
ครับ
อย่างรู้ไหม
ครับผม
ไอ้ที่เมาเมากันอยู่ทุกวันเนี้ย
อ่าฮะ
ที่เมาโน่นเมานี่กันอยู่เนี่ยนะแล้วก็บ่นว่าจนจนจนเนี่ยนะ
ใช่
จนยังไม่จริง
อืม
เออ
จนยังไม่จริงยังมีเงินซื้อยังมีมาอ่ายังเมายังเมาอยู่
ใช่ ไปเมาได้เออ อ่า
เออน่ากินไปเรื่อยๆเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจนจริงเอง นะกินไปเรื่อยๆ
เออ
เฮ้ยอย่าหยุดใครบอกนะอย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุด
อ่ะ
กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จนเอง
ครับ
แต่ถ้า
อ่า
เออ
สมมติว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีตังค์
เออ
เราก็มีที่กิน
มาที่กินดีๆสิที่ที่เรา
เออ
หาอร่อยอร่อย
กินแล้วเรามีความสุขไง
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปกินเหล้าเมายาไม่ต้องไปทำอะไรงั้นนะแล้วถ้าเกิดว่าเกิดไปเกียกกาย
โอ้โ
อ่า
โอ้โห ร้านนี้
ห
ท่านผู้ชมเอ๋ยนี่คือความฝันเลยของคนสมัยก่อนจะบอกให้นะถ้าไปเกียกกายท่านอย่าพลาดเด็ดขาดเลยเพราะวันนี้อร่อยแถวนี้เราจะพาท่านไปที่
ครับ
เกียกกาย
เกียกกาย
ร้านจื้อเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น จากสี่แยกเกียรติกายนะครับขับตรงข้ามสะพานพิบูลสงครามนะครับพอลงสะพานปุ๊บจะเห็นร้านอยู่ด้านขวามือตรงเชิงสะพานพอดี ร้านนี้นะครับสร้างชื่อมาจากคุณแม่จื้อนะครับซึ่งทำเนื้อตุ๋นอร่อยมากเคยเปิดร้านอยู่ที่ชินเขตงามวงวานนะครับต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับก็ย้ายมาเปิดที่บ้านโดยมีคุณเค คุณเก๋และคุณกุ้งนะครับช่วยสืบทอดกันต่อมาจนถึงปัจจุบันครับมาเกียรติกายห้ามพลาดครับจื้อเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นร้านอร่อยประจำย่านนี้ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับหลากหลายเมนูและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเกาเหลาเนื้อรวมเกาเหลาหมูรวมรับรองว่าเด็ดโดนใจทุกชาม เคล็ดลับนะครับ รักษาสูตรของแม่จื้อไว้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับน้ำซุปเนี่ยต้องร้อนจัด เนื้อและหมูเนี่ยต้องเป็นก้อนๆครับเคี้ยวเนี่ยต้องได้รสได้ความนุ่มได้ความเปื่อยกำลังดีเลยใครที่ชอบเครื่องในนะครับบอกเลยครับว่าไม่มีผิดหวังครบจัดหนักจัดเต็มทุกชาม ร้านจื้อเนื้อตุ๋นนะครับหมูตุ๋นเกียรติกายนะครับเปิด สิบโมงครึ่งจนถึง สี่โมงเย็นวันนี้มาอยู่ในรายการเลยคร
นี
ั
่
บ
เลยนะฮะ คือบอกจริงว่าเป็นของเด็ดจริงนะท่านผู้ชมนะเป็นของเก่าของแก่และเป็นของที่ดูแล้วมันมีความสุขอย่างที่พูดนะฮะ
เนี่ย
คือท่านท่านทานเนื้ออย่างอย่างผมเป็นคนทานเนื้อ
ครับ
กี่หนแล้วที่ท่านไปตามร้านต่างๆแล้วท่านไม่เจอไส้แบบนี้
อ่ะ
อ๋อใช่ใช่
กี่หนแล้วที่ท่านไปเดี๋ยวนี้ผมว่าสิบเจ้านะครับเจออย่างนี้ไม่เกินเจ้าหรือสองเจ้าเขาเลิกทำกันแล้วแล้วที่พูดถึงกรณีที่ว่าเนื้อเนี่ยเวลาที่ทำต้องให้ได้คำขนาดนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับมันน้อยลงไปน้อยลงไปทุกทีนะฮะ แต่ว่าเขายังทำอย่างนี้อยู่และเจ้าของร้านน่ารักมากเลย
มาเองด้วย
มาเองเลยด้วยนั่งอยู่นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับทั้งสองท่านเลยนะครับน่าเห็นไหมที่ยกมือไหว้นะครับนี่คือรุ่นปัจจุบัน
รุ่นปัจจุบัน
ครับผม
รุ่นล่าสุดนะครับอันนี้ไฟหน้าก็ดีไฟท้ายฮะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นรุ่นล่าสุด
เขาทำ
ไม่ใช่รถครับไม่ใช่รถ
ไม่ได้เป็นรถไม่ได้เป็นรถ
อ๋อไม่ใช่รถเหรอครับไม่ใช่รถนะฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูผ้าคีริ้วเขาดิโอ้
ฮะ อือ
อืม
โหเด็ดดวง
ใครชอบเนื้อก็มีเนื้อใครชอบหมูก็มีหมู
ใช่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 อืม
เขาจะแยกหม้อกันนะครับแล้วก็เปิด
อืม
สายหน่อยสิบโมงครึ่งแล้วก็ปิดเร็วๆนะไม่รู้จะไปไหนถ้าสี่โมงไปแล้วนะครับ
นอนนอนพี่น้อง
บอกบอกบอกว่า
พี่น้องร่วมกันนอนดีกว่า
นอนนอน
คือร้านเนี้ยเขาขายหมดเร็วนะครับมีเวลาขายจริงๆอยู่แค่ห้าชั่วโมงกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะไปไปให้เร็วช้าอดนะครับแล้วก็วันศุกร์ไม่ต้องไปเขาหยุด
อืม
อ๋อ
อืม
วันศุกร์เขาหยุด
วันศุกร์ก็จะได้สุขไง
อ๋อ วันศุกร์ก็ไป
<laughs> ขอหยุด
วันศุกร์ก็
ช้อปปิ้ง
วันศุกร์
ขอหยุดบ้างน่ารักมากทั้งคู่แล้วก็สืบทอดมาได้ตำนานได้
โอ้โห
คุณเป็นคนรุ่นใหม่ที่เก่งและดีคนรุ่นใหม่ทั้งหลายฟังนิดนึงนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของคุณมีอะไรดีๆอย่างเงี้ยแล้วคุณพบว่าคุณก็มีสิ่งดีในชีวิตที่จะไปทำใหม่ๆแล้วคุณทิ้งของของท่านน่ะ
ใช่
มันผิดมหาศาลนะฮะ
ใช่ฮะ
คุณจะทำใหม่ก็ทำไปแต่อย่าทิ้งของดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายายดูเด็กสองคนนี้เป็นตัวอย่างสิครับ
อืม
นี่คือตัวอย่างที่ดี
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กวางทอดน้ำปลาครับ
ท่านผู้ชมได้เทคนิคที่เอาไปทำเองได้จริงๆนะ
มันเท่มากๆมัน
ครับ
simple คือง่ายมากๆแต่มันถูกต้อง
มันมีความหวานนวลอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
คุณโก้คุณเจอกวางแท้หรือกวางปลอมอยู่ฮะ
เออเดี๋ยวต้องจับดูอีกทีครับ
ครัวคุณต๋อย